สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนเมษายนว่าทุกๆท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ดาขอกดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ ให้พี่ดาด้วยนะคะ พี่ดาขอกำลังจิตกำลังใจจากน้องๆทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะคะ เพราะพี่ดาจะมีสิ่งดีๆมานำเสนอทุกๆเดือนเลยนะคะ ใครที่แชร์และคอมเมนต์ให้พี่ดา อู้ พี่ดากราบขอบคุณงามๆเลยนะคะ พี่ดารักทุกคนเลยนะคะ สิ่งที่พี่ดาจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ การงานในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องคำพูดวาจากับเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่งานเราก็หนักหนาสากรรจ์เหนื่อยนะคะ แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดจะต่อรองอะไรเลยนะคะ แต่ยังไงผู้ใหญ่กำลังจ้องจับตามองเราอยู่นะคะ สำหรับท่านที่กำลังรอตำแหน่งหรือรอเงินเดือนให้อดใจรอสักนิดนะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ดีค่ะทุกๆคนนะคะ สำหรับท่านใดที่มีธุรกิจนะคะ ที่กำลังที่จะคิดลงทุนนะคะ หรือหาโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ใจเย็นนิดนึงนะคะ ประมาณปลายๆเดือนไปแล้ว คุณจะได้ดั่งสมใจเลยนะคะ ทุกๆคนนะคะ แล้วต่อมาคือเรื่องโชคลาภการเงินนะคะ โชคลาภการเงิน อ้าวบอกได้เลยนะคะ สำหรับคอหวยนะคะ คอหวยใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่นะคะ บอกได้เลยว่าให้ซื้อลอตเตอรี่กับอาม่านะคะ ที่มีอายุเยอะๆ ถ้าไม่งั้นก็คนขาวๆเลยนะคะ รุ่นขาวแม่เรานะคะ จะให้โชคให้ลาภ หรืออยู่ดีๆ มีอาม่ามาบอกหรือมีมาเข้าฝันนะคะ เป็นอาม่าที่มีอายุเยอะๆ หรือพ่อแม่เราที่แบบท่านได้เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านจะอาจจะมาดลจิตดลใจ ทุกๆท่านก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ทุกๆคนนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังแบบ อุ้ยกำลังจะดูบ้านดูรถอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงนี้นะดูไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณจะได้บ้านที่ถูกใจได้รถที่ถูกใจนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ยังไงคุณจะสมหวังแน่นอน เพราะว่าในปี หกหก นี้ราศีสิงห์ก็เป็นหนึ่งราศีที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะคะ ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระวังคุณจะมีเรื่องจุกจิกใจนะคะ บริท่านใดที่มีบริวารลูกน้อง บริวารลูกน้องจะนำเรื่องจุกจิกใจมาให้คุณนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็ลูกเต้านะคะ สามีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะนำเรื่องจุกจิกใจมาให้นิดนึงนะคะ หรือว่าเป็นที่ตัวคุณเองนะ เพราะคุณอาจจะหงุดหงิดใจนะคะ ทำอะไรก็โอ้โหเหมือนจะ งุนง่านหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนะคะ แต่ยังไงคุณก็ผ่านไปได้ให้ใจเย็นนิดนึงนะคะ แล้วสำหรับคู่รักที่กำลังคบหาดูใจนะคะ ช่วงนี้อาจจะยียวนกวนประสาทกันจะพ่อแม่แม่งอนนิดนึงนะคะ แต่ยังไงคุณก็ มาคุยกันมีปัญหาอย่าเฉยกันนะคะอย่าใช้ความเงียบนะคะความเงียบไม่ได้ช่วยให้คุณเคลียร์ปัญหาได้นะคะหันหน้าเข้าหากันนะคะทุกๆคนทั้งกันทั้งท่านที่มีครอบครัวหรือท่านที่กำลังคบหาดูใจกันนะคะส่วนสุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเกี่ยวกับอารมณ์นะคะเราช่วงนี้เราจะต้องวิตกจริตนิดนึงนะคะทุกๆคนนะคะก็คืออาจจะคิดเรื่องเก่าๆเดิมๆไม่ต้องคิดนะคะสิ่งที่ผ่านมาแล้วไม่ต้องคิดมากนะคะคิดวันนี้และพรุ่งนี้นะคะเรามีลมหายใจอยู่เราก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะอ่าแล้วก็ต่อมาสิ่งที่พี่ดาจะ แนะนำให้ทำอะไรบ้างนะคะหนึ่งให้ทำบุญกับพ่อแม่เรานะคะไปรดน้ำดำหัวท่านนะคะแล้วก็เพราะอะไรรู้เปล่าคะช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าท่านไหนที่ไม่ได้กลับบ้านหรืออะไรให้โทรศัพท์หาคุณพ่อคุณแม่นะคะท่านรอเราอยู่นะคะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเครื่องมือการแพทย์นะคะ ช่วงนี้ทำให้ชีวิตคุณที่ติดติดขัดขัดคุณจะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะทุกๆคนนะคะขอบคุณมากนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมนะคะ ติดตามพี่ดาพี่ดาจะมีสิ่งดีๆนำมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ